อืม
โอ้โหคลิปละเจ็ดนาทีเจ็ดนาที ขุดหลุมขุดหลุม
มาแล้วตัวหนึ่งสุขสันต์มาแล้ว สุขสันต์มาแล้วสุขสันต์มาแล้ว
แม่แปลกใช่ไหม
นี่สุขสันต์สุขสันต์ตัวนั้น ตัวลิตัวมาแล้วมาให้สุขสันต์
อ่าสุขสันต์ในทรงหูบนมันเหมือนแฮปปี้นะ
อืมสุขสันต์
แต่ว่ามีรอยแหว่ง
สุขสันต์ตัวนี้ สุขสันต์
ไอ้สุขสันต์มันมีลูกหรือเปล่ามันเหมือนมีลูกเล็กๆตามมันอยู่นะ
ฝั่งบนถ่ายเบื่อแล้วฝั่งล่างมั้ง
อืม แหมกู้กากกู้กากมันวะ โอ้โหลงได้อีกเป็นเดือนแล้วมั้งหัวหน้า
แบตผมหมดไปก้อนนึงในก้อนสอง
ผมไม่ได้ถ่ายผมกล้องผมใช้โทรศัพท์ <laughs> เออเมียบอกสมน้ำหน้า เมีย เมียกรีดยางแล้วไม่ดู
เล็กจัง เล็กนิดเดียวตัวนี้ สองตัวในคู่นี้
เพิ่งเพิ่งเกิดไหมตัวเนี้ย เดินตามไปสุด <coughs> น่าจะเกิดไอ้ที่วันที่สิบ นี่อาจจะมาเกิดฝั่งนี้
ฝั่งนี้
เพราะวันนั้นมันยังตัวเปียกๆอยู่เลย
ฝั่งนี้ ไปได้แล้วก็จะมาไล่แล้วเนี่ย ผมไม่สนใจแล้ว
อยู่กันเป็นก้อนเลย เออพี่ใหญ่ ขอให้ถูกหวยสักทีสิ ซื้อให้หมดนี่แหละ นะแม่นางธรณีนะ เออแม่ยานาง
มันตรงนี้นะ
เออแม่ยานางช้างป่าทั้งหลาย ขอให้โชคให้ลาภสักหน่อยสิเดี๋ยวจะได้มี ทุนมีอะไรมาซื้อ มันซื้ออะไรให้กินกันได้นานๆ
อ๋อ แฮปปี้หรือเปล่าวะ
อ่ะ เดินลงมานี่เลยล่ะคิดจะเดินลงมาตรงๆไอ้ช้างน้อยช้างน้อย
ไม่สนใจมันเลยมาหาหรือเปล่า
เออ ดูแต่ตัวอื่นไม่ดูมัน งอน เลยเดินลงมาหาซะเลย เมื่อยละ
แปดแล้วนี่
<laughs>
แปดไล่ช้างนี่
ฮะ มันไม่สนนะเพราะมันไม่ได้อยู่ในระยะใกล้
หมอกมาอีกแล้วนึง
ในขนาดเปิดแฟลชมันยังไม่ใส่ไม่ นี่ถ้าเราถอยเราถอยได้ช่องเดียวนะถอยช่องที่มันยืนอยู่นะกลุ่มนั้นนะเพราะนอกนั้นต่อทางนั้น
รอดูหน่อย
เดี๋ยวมันคงเดินลงไปรวมกลุ่มกัน
ตะวันก็ขึ้นแล้วนะอีเกิ้งขึ้นแล้ว
เอ้าหกโมงห้านาทีละ เวลาจะไม่ให้ดูนี่แอบจนหายังไงก็ไม่เจอ เวลาจะให้ดูก็เล่นล้อมหน้าล้อมหลังเลย เอ้าแม่ส้มแม่ส้มแม่ส้มจะลงมาทำไมอะ ฮะ แม่ส้มจะลงมาทำไมอะ เดินไปหาพวกที่อ้อมไปหาพวกไม่ใช่เดินลงมาตรงๆเออน่า เออน่า มุดลงมาหน้ารถเลยดูที่ นั่นนั่น นั่น นั่น
โอ้มืดมืด
มืด
ชัดอยู่ผมชัดอยู่
โทรศัพท์ยังได้ แต่ถ้ากล้องก็ไม่ได้แล้ว รถเราในช้างไม่กลัวจริงๆนะ
อืม
ขับเข้าไปในโค้งมันก็เฉย ขับมาใกล้มันก็เฉยมันไม่รู้ไม่ชี้
จะลงไปลงกลุ่มข้างล่างแล้วนะ
อืม ไม่ออกเราอยู่กับมันนี่แหละ
ไปแล้วหลวงพ่อเรียกแล้วเนี่ยลงไปหาหลวงปู่หน่อยเร็ว
ไปหลวงพ่อเรียกแล้วนะได้ยินเสียงหลวงพ่อป่ะหลวงพ่อเรียกแล้ว
โอ้พ่อ
ไปหาพอนินไว้พอนินมาแล้วนะ พอนินไม่เจอหลายวันแล้วนะไปดูไป รูปหล่อเหมือนเดิมป่ะ ยังเอื้อมมือไม่ถึง <coughs> ยังยังแตะงวงไม่ได้เลย
เยอะจริงๆ
เออเดี๋ยวให้ถอนขนจมูกได้ก่อน เอาเจ็ดนาทีแล้ว